ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 14 มีนาคม 2565 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ ดูแล้วจังหวะไม่ได้นะ ทีมชาติไทยชุด U-23 ปี จะไม่ได้ 2 สตาร์ดังลุยดูไบคัพ 2022 ในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี จะไม่มี 2 แข้งลูกครึ่งนะฮะ ที่เล่นอยู่ในยุโรปมาร่วมทีมในศึกดูไบคัพ 2022 ช่วงปลายเดือนนี้ โดยงานนี้ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ภายใต้การนำทัพของโค้ชโจ้งวรวุฒิศรีมะคะ ที่มีโปรแกรมสู้ศึกอุ่นเครื่องย่างดูไบคัพ 2022 ทั้งหมด 3 แมตช์ โดยนัดแรกจะประเดิมดวลกาตาร์วันที่ 23 มีนาคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ส่งหนังสือขอตัวนักเตะที่อยู่ในข่ายติดทีมชาติกับสโมสรสมาชิก เพื่อจะพิจารณาปล่อยตัวมาร่วมทีม ซึ่งล่าสุดนั้นทีมงานข่าวได้รับการรายงานมาว่าจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ก่อนหน้านี้ได้ลงเล่นกับทางเชลซีชุดใหญ่ไปแล้ว รวมถึงเอริกคาวมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวีเดนจะไม่ได้เดินทางร่วมทัพช้างศึกชุดนี้อย่างแน่นอนโดยกระบวนการการเรียกตัวนักเตะมาติดทีมจะสิ้นสุดลงภายในวันอังคารนี้ ก่อนจะมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นกันต่อไป สำหรับทางช้างศึกชุด U-23 ปี จะลงฟาดแข้งในศึกดูไบคัพ 2022 ในเกมแรกพบกับทางกาตาร์วันที่ 23 มีนาคม เวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนนัดที่ 2 จะเป็นพบกับทางจีน วันที่ 16 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกา ส่วนนัดที่ 3 นัดจัดอันดับนั้นจะเป็นวันที่ 19 มีนาคม รอยืนยันวันและก็เวลาการแข่งขันกันอีกครั้ง โดยกันนี้ไทยรัฐทีวี ช่อง 32 และก็ AIS Play ถ่ายทอดสดทั้ง 3 แมตช์ในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันนั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชวังยกเลอสั้นฟอร์มเยี่ยมเหมาะสมแล้วที่ติดธงช้างศึกในครั้งนี้ โดยทางกุนซือพญาไก่ชนกล่าวแสดงความยินดีกับทางเจ้าแกะหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต ชี้ผลงานในลีกไม่เป็นรองใคร และก็แสดงให้เห็นมาว่าทุกคนมีโอกาสติดธงได้ หากทำผลงานดีไม่ว่าจะอยู่ทีมใดก็ตามที ซึ่งทางเลอสั้นเทียมราชมิดฟิลด์ตัวเก่งของหนองบัวพิช FC ทีมน้องใหม่แห่งศึกรีโวไทยลีก 2021 ที่ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต เพื่อลงเตะเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์กับเนปาลและก็ซูรินาม วันที่ 24 และ 27 มีนาคมตามลำดับในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าแกะถือเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทัพพญาไก่ชน ที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวในวัย 30 ปีกันอีกด้วยส่วนด้านโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกุลเฮดโค้ชของทางหนองบัวพิช FC ก็ได้เปิดใจกับทางทีมงานข่าวมาว่ารู้สึกยินดีกับลูกทีมด้วย เพราะถือเป็นรางวัลสำหรับความมุ่งมั่น ทุ่มเท สร้างผลงานในรายการนี้ พร้อมกับเห็นด้วยที่ทางมาโน่ โพลกิ้งเลือกเจ้าแกะไปติดทีม เนื่องจากเจ้าตัวนั้นทำผลงานได้ไม่เป็นรองใครตำแหน่งเดียวกัน อีกทั้งนักเตะตำแหน่งนี้บางรายมีอาการบาดเจ็บอยู่ จึงเป็นโอกาสที่เหมาะสมแล้วที่เขาจะได้แสดงความสามารถในครั้งนี้ ซึ่งพร้อมกันนี้โค้ชวังได้กล่าวต่อไปว่า การที่ทีมชาติเรียกนักเตะจากทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกปีแรก ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนักเตะทุกคนมาว่า ไม่ว่าจะเล่นอยู่กับทีมใด หากทำผลงานในลีกได้ดี ก็มีคนที่เล็งจะเห็นความสามารถและจับตามองอยู่แล้วในครั้งนี้ ซึ่งการที่ดาวเตะร่างเล็กถูกเรียกติดทีมชาติในครั้งนี้ ได้สร้าง Impact ให้กับทั้งผู้เล่นของพญาไก่ชนรวมไปถึงทีมอื่นๆด้วย ที่จะเกิดความตื่นตัวขึ้น ว่าทุกคนนั้นมีโอกาสติดทีมชาติได้เช่นเดียวกัน หากทำผลงานได้เข้าตาในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ ถือว่าโค้ชวังก็บอกว่าดีใจมากที่เจ้าเลอสั้นคนนี้ติดธงในครั้งนี้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชื่อในบอลนัดเดียว ธนบูรณ์เร้าสิงห์เจ้าท่า ขอสู้เต็มที่แม้จะเป็นทีมรองก็ตามที โดยงานนี้ทางธนบูรณ์เกษารัตน์แนวรับคนสำคัญของสิงห์เจ้าท่า ได้เผยก่อนเกมเพลย์ออฟ ACL 2022 ที่จะต้องเจอกับทางอุซานฮุนได เชื่อถึงแม้ว่าทีมจะเป็นรอง แต่ฟุตบอลนัดเดียวอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึก AFC Champions League 2022 รอบเพลย์ออฟรอบ 3 ของสโมสรการท่าเรือ FC ที่มีคิวเตรียมลงฟาดแข้งกับทางอุซานฮุนได ทีมแกร่งจากทางเกาหลีใต้ ล่าสุดธนบูรณ์เกษารัตน์ปราการหลังตัวเก่งของทีม ก็ได้ออกมาเปิดใจก่อนจะลงมาช่วยทำศึกครั้งสำคัญในเกมนัดนี้ โดยงานนี้ทางธนบูรณ์เกษารัตน์ได้ออกมาเผยก่อนจะช่วยสิงห์เจ้าท่าลุ้นแย่งตั๋วเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มศึก ACL 2022 ในครั้งนี้บอกว่า เราก็ได้เตรียมตัวหลังแข่งกับทางเชียงรายเสร็จแล้ว เราได้ดูเกมของอุซานแล้ว เราได้ดูแผนการเล่น ดูวิธีการโจมตีของเขา ซึ่งแน่นอนเขาแข็งแกร่ง แข็งแรงและดุดัน ส่วนเรายังต้องแก้ไขกันอยู่ เกมรับเรานั้นเริ่มดีขึ้น แต่เกมรุกเราต้องแก้ไข เพราะเรานั้นยังยิงประตูไม่ได้ แต่ทุกคนก็รู้หน้าที่ของตนเอง และก็พยายามที่จะทำให้ทีมบรรลุเป้าหมายให้จงได้ ซึ่งแน่นอนมันจะเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วด้วยสภาพอากาศสภาพความพร้อมของทีมซึ่งเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งของเกาหลีแต่ฟุตบอลนัดเดียวเราจะพยายามทำให้เต็มที่และสู้ให้เต็มที่ที่สุดเราต้องร่วมแรงร่วมใจต้องคิดบวกและเล่นเพื่อทีมเพราะเรานั้นไม่ชนะมาหลายนัดแล้วทุกคนต้องโชว์ศักยภาพของตนเองให้ดีที่สุดในครั้งนี้เพื่อโชว์ให้เห็นแล้วว่าเรานั้นสู้กับเขาได้ส่วนเรื่องของเป้าหมายเราก็อยากทำให้เต็มที่ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่ยากก็ตามทีแน่นอนว่าใครที่ได้ลงเล่นทุกคนนั้นสู้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเหมือนเกียรติประวัติให้กับตนเองก็ฝากแฟนบอลช่วยเชียร์กันด้วยนะครับเราเต็มที่ทุกนัดไม่มีนัดไหนที่ไม่เต็มที่แต่บางครั้งผลการแข่งขันมันอาจจะยังไม่เป็นใจในครั้งนี้ก็เป็นได้ อันนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรการท่าเรือ FC เตรียมพบกับทางอุซานฮุนไดในศึก AFC Champions League 2022 รอบเพลย์ออฟรอบ 3 วันที่ 15 มีนาคม ที่สนามอุซานมุนซูสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซักบาดอเผยช้างศึกชุดU19 ปีไม่บีกั้นทั้งแข้งไทยแท้และก็ลูกครึ่งหากดีพอครั้งนี้ โดยกุนซือทีมชาติไทยชุดU19 ปีเผยเป้าหมายต่อไปก็คือการต่อยอดทีมชุดนี้เพื่อสานฝันลุยศึกชุดU20 ปีชิงแชมป์โลกและก็วางแผนเข้าแคมป์หลังลีกแข่งจบและก็พร้อมเปิดกว้างทั้งแข้งไทยแท้และลูกครึ่งเข้าสู่ทีม โดยกันนี้หลังจากที่ทางซับบาดอร์บาเดโลกราเซียคุมทีมชาติไทยชุดแบกอายุไปคว้ารองแชมป์ชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกัมพูชาล่าสุดกุนซือชาวสเปนิชได้เผยถึงแผนงานลำดับต่อไปสำหรับชุดU19 ปีในปีนี้ โดยทางซับบาดอร์ได้เผยกับทางทีมงานข่าวมาว่าช้างศึก U19 ปีมีโปรแกรมลงเตะทั้งศึกชิงแชมป์อาเซียนและก็ชิงแชมป์เอเชียในรุ่นของตนเองรวมไปถึงการลุ้นตั๋วไปชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีซึ่งวางเป้าหมายเอาไว้ว่าจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะสามารถทำไปได้ในแต่ละรายการซึ่งระหว่างนี้ทางทีมงานสตาฟจะคอยสเกาผลงานของผู้เล่นที่อายุไม่เกิน 19 ปีทั้งภายในประเทศรวมถึงบรรดานักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศโดยให้ความสำคัญไม่ต่างกันนะฮะอยู่ที่ว่าใครเหมาะสมที่สุดและมีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์มากที่สุดในครั้งนี้ และหลังจากที่ฟุตบอลไทยลีก 1-3 ในรายการนี้สิ้นสุดลงทางทีมจะมีการเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวกันอีกครั้งเพื่อเตรียมลุยภารกิจที่จะกำลังจะมาถึงโดยทางซัปปาดอร์มั่นใจมาว่าทีมชุดนี้เป็นทีมที่แห่งอนาคตที่สามารถไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ในทุกประการหากมีความพร้อมมากพอในทุกๆด้านในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นและก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช้างป่าห้วยขาแข้งยืนยันสีแข้งดาวรุ่งถูกเรียกติดธงช้างศึกชุดซีเกม 2021 ในครั้งนี้ โดยอุทัยธานี FC ทีมจากศึกไทยลีก 3 ยืนยันสีแข้งดาวรุ่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดซีเกม 2021 ที่เวียดนาม หลังในรายการนี้ทำผลงานช่วยทีมคว้าแชมป์โซนเหนือ และก็มีส่วนพาผ่านเข้ารอบลึกในเกมบอลถ้วยทั้ง FA คัพและก็ลีกคัพโดยทัพช้างป่าห้วยขาแข้งได้เผยมาว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ส่งหนังสือขอตัว4นักเตะดาวรุ่งของทีมนำมาโดยวันชาติชูสงฆ์พงศกรตรีศาสตร์วราวุฒิสุขุนาและก็กาสิดิตกาลสินธุ์ไปร่วมสู้ศึกซีเกมครั้งที่ 31 ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ สำหรับ1ใน 4 นักเตะข้างต้นวันชาติชูสงฆ์กองหลังดาวรุ่งเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดU23 ปีชุดชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 มีนาคม 2565 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ